สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการติดตั้งคาร์ซีทกับตัวรถยนต์นะครับ ว่าจะติดตั้งยังไง อันนี้นะครับเป็นคาร์ซีท อันนี้นะครับจะเห็นว่ารุ่นนี้นะครับจะไม่มี ISO Lock นะครับ ก็ วิธีการติดตั้งนะครับ สามารถติดตั้งได้ 2 แบบ ก็คือสำหรับเด็กอ่อนอายุ0ถึง12 เดือน หรือ0ถึง1 ปีนะครับ ก็จะต้องติดตั้งโดยหันหน้าไปทางด้านนี้นะครับ วิธีการติดตั้งก็คือหันหน้าปุ๊บจัดตำแหน่ง position ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นดึงสายตัวนี้นะครับ มา เสร็จแล้ว เสียบเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ จะมีช่องแล้วก็มีสัญลักษณ์ลูกศรนะครับ แล้วก็ให้ทำการสอดตรงนี้เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ ลอดไปทางด้านหลังครับ นี่มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการ สอดเข้าไปตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีรูตรงนี้ นะครับ ออกมา เราก็ดึงปรับสายนะครับ อันนี้แล้วก็ทำการเสียบเข้ากับ ตัวล็อก ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็จัดสายให้แน่นนะครับ ปรับสายให้แน่น นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง คาร์ซีทสำหรับเด็ก0ถึง12 เดือนนะครับ ครับ และต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการติดตั้งสำหรับเด็กอายุ 1 ปีขึ้นไปนะครับ โดยการติดตั้งนะครับ จะเป็นการนั่งหันหน้ามาทางด้านนี้นะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆครับ เพียงแค่ ดึงสาย belt ของเรานะครับ ออกมา ยาวๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการสอดเข้าไปในรูนี้ครับ แล้วก็ไปโผล่ข้างหลัง นี่ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการสอด ดึงสายออกมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ทำการสอดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้โผล่ออกมาที่ตรงนี้นะครับ นี่ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเห็นช่องตรงนี้นะครับ ก็ให้พาดลงมาตรงนี้ แล้วก็ทำการเสียบเข้ากับตรงนี้ได้เลยครับ นี่ ง่ายๆเลยครับ หลังจากนั้นก็ดึงสายให้ตึงนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานเพิ่มเติมของรุ่นนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวล็อก ยึดเด็กนะครับ 5 ทิศทางนะครับ ใช้สำหรับการยึดเด็ก แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสายในการปรับสาย ก็จะเป็นการดึงให้ตึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะ คลายให้หลวมก็สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านในนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ดึง2สายพร้อมกันนะครับ ก็สามารถปรับได้ ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นที่ปรับนะครับเอนนอนนะครับ สามารถที่จะ เอามือสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด แล้วก็ทำการเอนนอนได้เลยครับ